ครับผมช่างหนูครับช่างหนูทำได้ทำได้ทุกอย่างตามช่างหนูถนัดนะครับผมวันนี้ช่างหนูจะมาบอกชี้แนะฮีเตอร์นั้นมีหลายประเภทหลายแบบหลายชนิดนะครับผมเดี๋ยวนี้ช่างหนูจะยกคร่าวๆมาให้ดูสามอย่างนะครับแต่ละชนิดแต่ละยี่ห้อมันจะไม่เหมือนกันนะครับคือพูดง่ายเขาเรียกว่าลวดละลายน้ำแข็งนั่นเองนะครับตัวทำลายน้ำแข็งนะครับที่อยู่ในตู้เย็นใต้ช่องฟิตนะครับนี่ตัวนี้มันใหญ่ยาวนะครับก็อยู่ที่ความใหญ่ของตู้เย็นมันก็จะใหญ่ตามนะครับผมลักษณะของมันนะครับเดี๋ยววิธีการดูนะครับมันจะมีบอกโวลต์ไม่บอกโวลต์นะครับเขาจะบางรุ่นเขาจะบอกอยู่นะครับแต่ตอนนี้ไม่มีบอกถ้าไม่มีบอกเราสังเกตตรงไหนครับไปสังเกตที่ใต้ข้างตู้ทุกตู้ทุกรุ่นนะครับมันจะมีบอกว่าแรงดันระบบแรงดันละลายน้ำแข็งของฮีเตอร์กี่วัตต์กี่โวลต์นะครับมันจะบอกอยู่นะครับตัวนี้ของยี่ห้อหนึ่งเล็กลงมานะครับเขาก็จะมีเทอร์โมฟิวส์มันจะอยู่ในช่องฟิตมีทุกตู้นะครับ นี่ครับมันก็ วนกลับเป็นตัว ยู นะครับมันจะวนอนุกรมมาอย่างนี้ครับหัวท้ายพูดง่ายว่าที่ช่างหนูบอกว่าตรวจเช็คใบเมนทอนนะครับเขาก็จะมีใบเมนทอนต่ออนุกรมมาอีกเส้นหนึ่งครับเหมือนกันต่อแบบอนุกรมนะครับไม่ใช่ต่อแบบขนานนะครับเขาเรียกระบบป้องกันนะครับแต่บางท่านจะไปเอาตัดตรงนี้ออกตัดใบเมนทอนออกไม่ได้นะครับอันตรายนะครับมันจะทำให้ตู้เย็นเสียหายได้นะครับเดี๋ยวหลังๆท้ายคลิปช่างหนูจะทำให้ดูว่ามันอันตรายได้ขนาดไหนนะครับโอเคนะครับนี่ครับอีกนี่อีกรุ่นนะครับนี่ครับเจ้าแผ่นนี้เขาเรียกแผ่นอะไรครับแผ่นกระจายความร้อนนะครับก็เวลาเต้าฮีเตอร์ตัวนี้ระบบละลายน้ำแข็งต่อมันจะร้อนและละลายขึ้นแบบว่ากระจายความร้อนขึ้นมาที่หลังแผ่นนี้มันช่วยให้ระบบละลายน้ำแข็งได้ไวขึ้นนะครับอันนี้บางท่านก็อาจจะเคยเห็นอีกตู้หนึ่งครับของตู้เย็นซัมซุงนะครับเป็นระบบอินเวอร์เตอร์นะครับจากตัวนี้จะแพงหน่อยนะครับผมตรงนี้เขาเรียกอะไรบางท่านถามช่างหนูว่านี่อะไรครับที่อยู่ข้างตรงนี้ช่างหนูจะบอกว่ามันทำหน้าที่เหมือนเจ้าใบเมนทอนนั่นแหละครับถ้าเย็นถึงจะต่อกันถ้าร้อนแล้วก็ตัดไม่ต่อนะครับเดี๋ยวช่างหนูจะ วัดให้ดูนะครับตัวนี้ที่เกาะอยู่ในแผงเราวัดแล้วมิเตอร์มันไม่ขึ้นนะครับเสียหรือเปล่าครับนี่ครับวัดแล้วครับหมับอย่างนี้ครับ อย่างนี้เลยครับเข็มจะกระดิกไม่กระดิกนะครับนิดเดียว นะครับถ้า แค่นี้ครับถ้าความเย็นมันมีแล้วมันถึงจะต่อกันนะครับบางท่านไม่รู้หาวัดแล้วไม่ขึ้นเสียนะครับวิธีตรวจเช็คง่ายๆคืออยากรู้เอาไปแช่ช่องฟิตนะครับไปแช่ช่องฟิตดูแล้วมาวัดดูครับมันถึงจะต่อกันครับถ้าวัดแล้วมันไม่ต่อมิเตอร์ไม่ขึ้นแสดงว่า ตัวนี้เสียนะครับคือข้อห้ามคือห้ามตัดตรงและไปต่ออันตรายนะครับตัวนี้คือทำหน้าที่แบบว่าตัวป้องกัน safety ความปลอดภัยนี่เองนะครับคือถ้ามันเกิดความเย็นแล้วมันจะต่อละลายน้ำแข็งนะครับถ้าร้อนแล้วมันก็จะตัดออกไปครับเหมือนก็ลักษณะเขาเรียกว่าไบเมนทอนนั่นเองครับคือตัดไม่ให้ต่อวงจรไม่ให้เกิดความเสียหายกับตู้เย็นนะครับโอเคนะครับ ช่างหนูพยายามแนะนำให้อธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับนี่ตัวนี้ครับมันอีกรุ่นหนึ่งมันจะเป็นแบบนี้ครับลักษณะอันนี้มันจะอยู่ที่ห้อตัวเองเก่าๆพวกเวอร์พูลพวกซันโยครับผมมันจะมีครับเดี๋ยวนี้รู้สึกจะไม่มีทำมาแล้วครับผมมันจะอยู่ในช่องฟิตในแผงช่องฟิตบางคาบสองข้างอย่างนี้ครับ แต่สำหรับตัวนี้มันมีบอกนะครับว่าใช้กี่โวลต์กี่วัตต์นะครับก็ดูง่ายๆนี่นะครับสอง ร้อยสี่สิบ โวลต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับผม มันจะบอกตามนี้เลยครับถ้าไม่มีบอก ให้ไปดูที่ข้างตู้เย็นนะครับมันจะมีบอกด้านข้างมันจะมีบอกกำหนดค่าเติมน้ำยาค่าแรงดันไฟฟ้าค่ากระแสและค่าแรงดันละลายน้ำแข็งมันจะมีบอกครับว่าใช้กี่วัตต์กี่โวลต์เอาตัวอย่างไปเทียบดูนะครับนี่ครับถ้าวัดแล้วอย่างนี้วัดต้องขึ้นนะครับถ้าใช้มิเตอร์วัดแล้วต้องขึ้นนะครับเราตั้งเป็นสเกลไหนก็ได้ให้มันขึ้นนะครับ คูณ สิบ เค นะครับ อย่างนี้มันไม่มีเทอร์โมฟิวส์ตัดนะครับอันนี้เขาเรียกว่าต่อตรงๆจากช็อกเก็ตนะครับ จิ้มหมับเข้าไปนะครับ หมับเห็นไหมครับขึ้นครับนี่ครับยังไงก็ต้องขึ้นครับ ตั้งสเกลไหนก็ได้ให้ให้มิเตอร์มันขึ้นมางี้แล้วก็จิ้มมาหมับนี่ครับ ขึ้นครับ เห็นไหมครับอย่างนี้แสดงว่า มันไม่ขาดนะครับถ้าตรงๆนี้ถ้าวัดแล้วไม่ขึ้นแสดงว่า มันขาดด้านในนะครับอ่าเอาออกไปก่อนนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็วัดตรงๆครับตั้งสเกล คูณ สิบ เค เหมือนกันนะครับ ยังไงก็ต้องขึ้นนะครับถ้าไม่ขึ้นก็เสียนะครับโอเคนะครับหมับเข้าไปครับเห็นไหมครับ ขึ้นครับถ้าขึ้นอย่างนี้แสดงว่าไม่ขาดการเชื่อมต่อนะครับ ถ้าวัดไม่ขึ้นก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ออกไปครับผม นี่สำหรับตัวนี้ แต่ช่างหนูไม่ได้เอาใบเมนทอนมาต่อให้ดูนะครับเพราะใบเมนทอนนั้นมันต้องได้ความเย็นก่อนถึงจะต่อกันนะครับต้องอยู่ในตู้ที่เขาต่ออนุกรมไปแบบนี้นะครับนี่ครับช่างหนูจะไว้ให้ดูครับเพราะถ้าเทอร์โมฟิวส์นี้ ถ้ามันดีปกติยังไงก็ต้องขึ้นนะครับจิ้มไปเลยครับ หมับไว้นี่ครับ ไว้หนึ่งเส้นแล้วก็มาจิ้มฝั่งนี้ครับ หมับ อ่าเห็นไหมครับขึ้นครับ เห็นไหมครับ นี่ครับขึ้นครับอ่าเห็นไหมขึ้นครับต้องขึ้นแต่ถ้าเราไป เขาเรียกว่าอนุกรมใบเมนทอนไปแล้วพอใบเมนทอนมันไม่ได้ความเย็นมันจะไม่ต่อมันก็จะไม่ขึ้นนะครับที่พังหนูบอกว่าง่ายๆมันบ้านถ้าตู้เย็นไม่ละลายน้ำแข็งไม่มีมิเตอร์วัดคือง่ายๆคือถ้าหนูแนะนำว่าให้เปลี่ยนไปเลยครับถ้าตู้เย็นไม่ละลายน้ำแข็งถ้ามีมิเตอร์ให้ตรวจเช็คตัวนี้ครับตาขดลวดสังเกตดูได้ถ้ามันขาดบางทีเราก็จะเห็นขาดบางรุ่นมันแตกเลยนะครับแตกให้เห็นดังนั้นต้องเปลี่ยนครับแตกน้ำเข้าไปได้นะครับผมอ่าเสร็จปั๊บต่อไปกันนี้มาดูตัวนี้ครับเดี๋ยวช่างหนูจะทำให้ดูอีกแบบหนึ่งนะครับอ่าตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับลืมวัดให้ดูนะครับอ่าวัดให้ดูครับก็ต้องวัดให้ดูทุกตัวครับไหนๆเอามาให้ดูแล้วถ้ามันเถื่อไปเจอตัวเสียช่างหนูไม่ได้วัดครับถ้าเสียมันก็จะไม่ขึ้นนะครับ นี่ครับบางท่านถามว่ามันเป็นยังไงครับขดลวดฮีเตอร์ไบเมนทอนนี่ครับช่างหนูนำมาให้ดูนะครับ อ่าจับที่เดียวกันนะครับจับให้มันอยู่ตรงนี้ครับง่ายๆครับเห็นใครเห็นกันนะครับหมับเข้าไปครับนี่ครับขึ้นเห็นไหมครับ นี่ครับถ้าขึ้นอย่างนี้ ใช้ได้ครับถ้าเข็มไม่ขึ้นฟันธงเลยครับ บางทีเรามองเห็นไม่เห็นด้วยตาเปล่ามันก็ขาดด้านในขวาดขั้วนี้ก็ได้เราไม่รู้ได้ถ้ามีมิเตอร์วัด หมับอย่างนี้เราจะรู้ทันทีนะครับแต่ห้ามนะครับห้ามดึงจุกนี้ออก แล้วก็ต่อไปต่อใหม่ไม่ได้ครับเพราะน้ำมันเข้ามาได้ถ้าน้ำเข้าได้ช็อตนะครับเสียนะครับอันตรายกับตัวตู้เย็นด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจับตู้เย็นแล้วไฟมันจะช็อตได้นะครับ ในขณะที่มันละลายน้ำแข็งอยู่นะครับน้ำมันเข้าไปหลอดมันเขาเรียกกระแสไฟมันกระจายเข้าไปในตู้เราจับตู้เย็นจังหวะนั้นมันช็อตได้ครับผมอันตรายนะครับห้ามเอาดึงนี้ออกห้ามดึงจุกไอ้ดำๆนี้ออกไม่ว่าถ้าเป็นถ้ามันหลุดออกมาต้องเปลี่ยนนะครับอย่าดันทุลังอย่าไปฝืนเขาเรียกว่าทำไปก่อนอย่านะครับเพราะว่ามันยังไงก็ทำได้ต่อตรงไปเลยห้ามนะครับระบบต่อตรงห้ามเด็ดขาดนะครับทางหนูขอย้ำนะครับแต่นี่มีอีกลักษณะหนึ่งครับถ้าท่านใดเปิดไปเจอลักษณะแบบนี้เป็นหินปูนอย่างนี้นะครับถึงแม้ถ้าเราจะวัดมิเตอร์แล้วมันก็ยังขึ้น หมับเข้าไปนะครับอ่าขึ้นนะครับ อ่าขึ้น ก็แสดงว่ามันไม่ขาดนะครับผมแต่ถ้า สมมุติว่าไปเจอสภาพแบบนี้ ช่างหนูแนะนำให้เปลี่ยนไปเลยครับเพราะอายุการใช้งานมันไม่ได้แล้วครับถ้าฝืนใช้ไปชุบนานๆเข้า อันดับแรกที่มันจะบอกสถานะที่ว่ามันเสื่อมคุณภาพเทอร์โมฟิวส์มันจะขาดเปลี่ยนกี่ครั้งครั้งเทอร์โมฟิวส์มันก็จะขาดจะใช้ได้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เทอร์โมฟิวส์ก็ขาดอีกแล้วทางหนูขอชี้แนะแนะนำเลยครับโยนทิ้งไปเลยครับไม่ต้องใช้ครับซื้ออันใหม่มาซื้ออันใหม่มาเปลี่ยนครับถ้ามันไม่มีค่าบอกว่า กี่โวลต์กี่วัตต์ให้ดูข้างตู้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวช่างหนูจะพาดูอีกทีว่าข้างตู้เขาเขียนว่าไงเขาเรียกว่าแรงดันไฟฟ้าละลายน้ำแข็งนะครับใช้กี่วัตต์กี่โวลต์มันจะบอกนะครับ โอเคครับเดี๋ยวช่างหนูทดสอบอะไรให้ดูนะครับว่าประสิทธิภาพของเขานี่มันสามารถสร้างความอันตรายได้นะครับสร้างความเสียหายตู้เย็นเราได้ครับถ้าสมมุติว่านำไปต่อตรงไม่เอาเทอร์โมฟิวส์อย่านะครับห้ามทำเด็ดขาดเดี๋ยวช่างหนูจะทำให้ดูนะครับว่าประสิทธิภาพมันขนาดไหนครับนี่ครับช่างหนูจะต่อให้ดูคร่าวๆนะครับนี่ครับเดี๋ยวเคาะให้มันแตกออกมานะครับระวังหน่อยนะครับไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ อันนี้มันเป็นแก้วนะครับ อ่า อ่าโอเคครับเดี๋ยวต้องต้องเก็บซะหน่อย อ่าโอเคนะครับไม่แนะนำให้ทำตามนะครับเพราะว่า มันอันตรายนะครับนี่ครับมันสามารถทำให้ไฟติดขึ้นมาได้เลยนะครับก็หลายท่านที่หนูเคยทำคลิปให้ดูก็มีนะครับบางท่านก็อาจจะความรู้เท่าไม่ถึงการเขาก็ได้ครับผมที่เขาไปต่อตรงมาไม่เอาเทอร์โมฟิวส์ไม่เอาแบเบนทอนนะครับนี่ครับเดี๋ยวพันพาเทปหน่อยครับเพราะว่ามันอันตรายนะครับเขาเรียกว่าห้ามประมาทนะครับเรื่องไฟนะครับเรามองไม่เห็นนะครับถ้าบ้านๆทำนั้นซ่อมตู้เย็นตรวจเช็คตามช่างหนูก็ไม่ควรจะทำคนเดียวนะครับถ้ายังไม่มีความรู้เท่าไหร่ก็มีเพื่อนอยู่สักคนหนึ่งก็ได้เพราะว่าเราไม่มั่นใจเพราะว่าเราประสบการณ์เราไม่มีเดี๋ยวปรับจับประมาทเกิดไฟช็อตอันตรายครับผมถ้าทำไม่ได้ที่หนูทำคลิปให้ดูนั้นทำให้รู้เป็นแนวทางนะครับแต่บางท่านอาจพอจะมีความรู้หรือหัดซ่อมมันก็ เรียนรู้จากช่างหนูได้และนำไปปฏิบัติได้นะครับทำตามช่างหนูนะครับคือไม่ใช่ว่าคิดว่าจะต้องทำได้อย่างเดียวอย่าประมาทนะครับถ้าทำไม่ได้ก็ต้องส่งช่างอย่างเดียวนะครับให้รู้ทางหนูทำให้รู้ดูรู้เป็นแนวทางว่าการซ่อมเป็นยังไงและอุปกรณ์ภายในของตู้เย็นนั้นมีอะไรบ้างทำหน้าที่อะไรช่างหนูจะทำให้ดูให้รู้เป็นแนวทางนะครับว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้เพราะว่าตู้เย็น no frost บางคนบางท่านบอกว่ามาหาช่างหนูเนี่ยผมถามว่าน้ำแข็งมันมีในช่องฟิตหรือเปล่ามันไม่มีน้ำแข็งเกาะไม่มีให้จับบางท่านไม่ทราบไม่รู้ว่าน้ำแข็งมันอยู่ด้านในนะครับถ้าไม่มีน้ำแข็งอยู่ในในช่องฟิตมันจะไม่มีความเย็นนะครับโอเคนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวช่างหนูจะเสียบไฟให้ดูนะครับ หมับเข้าไปนะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นะครับว่าสมมุติว่าเซ็นเซอร์มันตัดละลายน้ำแข็งแล้วการต่อเซ็นเซอร์แล้วมันจะเป็นยังไงครับขดลวดตัวนี้มืออังดูครับมันจะมีความร้อนขึ้นมานะครับ สำหรับตู้เย็นนั้นมันจะทำการละลายน้ำแข็งไม่เกินยี่สิบนาทีครับสิบห้านาทียี่สิบนาทีเลยครับผมเพราะว่ามันก็จะตัดการละลายน้ำแข็งนะครับถ้ามันต่อระบบละลายน้ำแข็งมันก็จะเป็นความร้อนอย่างนี้นะครับควันเริ่มออกมาแล้วครับผม แต่ถ้าอยู่ในตู้เย็นมันมีความเย็นของน้ำแข็งอยู่น้ำแข็งก็จะหยดลงมาละลายละลายแข็งในช่องฟิตออกให้หมดนะครับเพราะว่ามันหนาความเย็นก็จะไม่มีนะครับแล้วเขาก็จะเริ่มตัดต่อและคอมก็จะมีหน้าที่ทำงานสร้างน้ำแข็งขึ้นมาใหม่นะครับจนครบรอบเขาจะตัดต่อละลายน้ำแข็งมาเป็นแบบนี้ครับมันจะละลายประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีครับถ้าเป็นรุ่นเก่ามันก็เจ้าใบเมนทอนจะตัดไม่ให้ต่อเชื่อมโยงไปจากไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับผมแต่ถ้าเกิดตัวนี้มันเกิดความสึกหรอหรือกระแสก็เรียกโอห์มมันกินแล้วคือก็เรียกหมดสภาพมันจะทำให้ฟิวส์ในตู้เย็นนั้นขาดนะครับขาดบ่อยๆถ้าตู้เย็นถ้าเทอร์โมฟิวส์ขาดบ่อยๆให้เปลี่ยนเจ้าฮีเตอร์ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับถ้าทิ้งอย่างนี้ถ้าเกิดเรารู้เท่าไม่ถึงการไปต่อตรงเลยครับไม่เอาเทอร์โมฟิวส์ไม่เอาไบเมนทอนตู้เย็นของท่านอันตรายครับเสียหายไฟไหม้ได้นะครับผมช่างหนูเจอเจอประสบการณ์ตัวเองครับเพราะว่าช่างหนูไม่รู้ว่าเขาต่อตรงมาตอนเช้าตื่นมาตู้เย็นนั้นหดหมดเลยครับถ้าตื่นถ้าช่างหนูไม่ตื่นมาทันอาจจะไหม้ได้ครับดีแล้วมันอยู่ด้านนอกนะครับผมนี่ครับห้ามเด็ดขาดนะครับห้ามเรียกลอกเลียนแบบนะครับถ้าในช่องฟิตมีระบบต่อเทอร์โมฟิวส์ไบเมนทอนห้ามต่อตรงเด็ดขาดนะครับนี่คือเป็นการต่อการทำงานของระบบละลายน้ำแข็งนะครับถ้ามันปกติก็ เอาแค่นี้นะครับผมคร่าวๆนะครับนี่ครับมันสามารถทำอันตราย ถ้าเราไปต่อตรงไม่ได้นะครับต้องเปลี่ยนนะครับครับผมที่หนูบอกว่า ไม่มีบอกโวลต์บอกวัตต์ในหัวท้ายนี่ครับ ให้ไปดูที่ตู้เย็นนะครับมันจะมีบอกนะครับนี่ครับตัวนี้เป็นตู้เย็นซัมซุงนะครับ นี่นะครับมาดูดังนี้ด้านนี้ครับผม นี่ครับกำลังไฟฟ้าละลายน้ำแข็งนะครับอ่านะครับผมเขาเรียกว่าหนึ่งร้อยสามสิบวัตต์นะครับมันจะมีบอกตรงนี้ครับเรามีทุกตู้ครับต้องมีบอกกิโลฮิตเตอร์นะครับโอเคนะครับอ่านะครับเดี๋ยวไปดูอีกตู้นะครับดูยี่ห้อนึงนะครับ หมับมาดูนี่ครับ ช่างหนูทำอะไรแล้วก็อยากจะให้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผม นี่ครับตัวนี้เป็นยี่ห้อของฮิตาชินะครับเห็นไหมครับเขากำหนดว่าสารความเย็นครับบางท่านเออบอกอย่างนะครับบางท่านถามว่าเติมกี่กรัมนะครับดูครับให้ดูข้างตู้จะมีบอกทุกตู้นะครับผมเห็นไหมครับ อาร์ หกร้อยห้าสิบสองกิโลห้าสิบ สอง ห้าสิบสอง กรัมนะครับผมโอเคนะครับแรงดันกำหนดนะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์ก็ของค่ากำหนดนะครับ ห้าสิบเฮิรตซ์นะครับผมกระแสไฟฟ้าที่กำหนด หนึ่งจุดสี่ แอมป์นะครับและกำลังละลายน้ำแข็งนะครับเห็นไหมครับคือกำลังละลายน้ำแข็งคือวัตต์ของเจ้าฮีเตอร์นี่เองนะครับผมนี่ครับกำลังละลายน้ำแข็งหนึ่งร้อยสี่สิบวัตต์นะครับผมให้ดูอย่างนี้นะครับตามนั้นนะครับผม นะครับถ้ามันไม่มีบอกที่เจ้าฮีเตอร์นะครับก็มาดูที่ตู้นี่ครับถ้ามันในตู้ไม่มีมันก็ต้องบอกที่ฮีเตอร์นะครับที่หนูทำให้ดูเขาเรียกว่าเป็นอุปกรณ์ของมันครับที่ทำหน้าที่ละลายน้ำแข็งถ้าไม่มีตัวนี้ไม่มีฮีเตอร์ตู้เย็นระบบ low frost จะไม่มีความเย็นนะครับเพราะว่าน้ำแข็งมันพอกเพิ่มพูนมาคือมันเสียมันก็น้ำแข็งจะพอกไม่ตัดละลายน้ำแข็งบ้านๆถ้าไม่มั่นใจเปลี่ยนเลยครับถ้ามีมิเตอร์วัดมาวัดจะรู้ว่าขาดไม่ขาดแต่ถ้าเป็นใบเมนทอนช่างหนูแนะนำให้เปลี่ยนเลยนะครับผมถ้าไม่มีความรู้ถ้าบ้านๆทำก็ทำได้นะครับผมลองเปลี่ยนนะครับไม่เสียหายนะครับทำตามช่างหนูนะครับผมโอเคนะครับช่างหนูก็ขอจบไปเพียงแค่นี้แล้วครับผมมีอะไรดีๆและช่างหนูจะนำมาเสนอให้ที่ติดตามช่างหนูมาตลอดนะครับได้รับรู้ได้เรียนรู้ไปกับช่างหนูนะครับผมความรู้นั้นมันจะเพิ่มพูนออกมาอีกทีถ้าเราคิดค้นค้นคว้าเขาเรียกว่าศึกษาในสิ่งที่มันเป็นไปได้นะครับผมมันจะทำให้เรารู้ปฏิบัติไปได้ดีนะครับผมดูช่างหนูสบายช่างหนูจะทำให้ง่ายๆนะครับผมติดตามช่างหนูนะครับมีอะไรดีๆช่างหนูจะนำมาเสนอนะครับผมโอเคนะครับสวัสดีครับ นี่ครับขนาดถอดปลั๊กแล้วครับ ถ้าเกิดตู้เย็นเรามีโฟมอยู่ เสียหายได้นะครับถ้าต่อตรง